ก้อยปลาซิวนะครับผม โอ้โหต้องลงทุนขนาดนี้เลยครับผม มดแดงมดแดง ก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิว
ก็ลำบากแท้น้อยกินก้อยปลาซิวทีนึงเนาะ โอ้เบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องเลย เอาเบิ่งดู ใช้เป็นยังไงว้าอุบะ
เป่าลงมา
ลงมาเบิดยังเบิดยังเบิดยัง สิกินก้อยปลาซิวแต่ละอย่างเลยโอ้ยลำบากยากขนาดนี้เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มือเนี่ยเต็มตัวไปแล้วเนาะ เอา
หันหลัง
<laughs> เบิ่งดูสกินก้อยปลาซิวแต่ละอย่างโอ้ย ไปไปไป มามาเอามา โอ้ยยากแค่เนาะ
ขันเอาน้ำข้าวมันออกก่อน
เบิ่งดูสกินก้อยปลาซิวแต่ละมือนะโอ้ยเบิ่งดูมันแดงเหรอ อู้ เอา มึงกุ้งก็ได้ครับ กุ้งก็ได้ มีฮอตกุ้งมีฮอต
ตัวมันเนี่ยแหละ
ขั้นเดี๋ยวขั้นอีกว่ะ
น้อย
เอา
เราล้างกันออกก่อน
ไม่
ไม่เหรอ
ใส่เครื่องปรุงเลย
ใส่เครื่องปรุงเลย
โอ้ ขั้นให้น้ำมันออก น้ำลายไหลเลย
น้ำลายใหญ่เลย
น้ำใหญ่ๆแล้ว
ใหญ่ใหญ่เยอะเยอะ
ว่ะ เอา บึ้งย่างใส่เนี่ย ย่างใส่พี่น้องบะ ของกินมื้อนี้ไหม มีแต่ของอ้วนเด้อพี่น้อง ใช้ อันนี้ อันนี้ลวกใส่บ่ บะ อันนี้อหย่างวะ
เอ็ด
เห็ดน้ำพริกอันนี้ปลาแดก หมักปลาแดก บึงดูเป็นหน้าตาจังได หมก
สีสมก
หมกปลาแดก
ฮ้อน
ใส่ปลาแดกแม่นเป็นจังไดวะ
ยาเฝ้าอยู่ซื่อ
บึงหมกปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ
ของดีเมืองปาจีน
ของดี ป้ามีแต่น้ำองลงอยู่ แม่งว่ะ โอ้โห หมกปลาแดกขึ้นจะแซ่บพี่น้องนี่เนาะ โอ้ หมกปลาแดกพี่น้องไว้ บึ้งปลาซิวได้ตั้งหลายได้พี่น้องแป๊บเดียวเองไปถึง10 นาทีนะบึ้ง กำลังคัดอยู่ครับผม อันนี้ก็สิหมกปลาซิวน้ำ
เนื้อปลาแดก
หมกปลาซิวพร้อมอันนี้ก้อยอันนี้ก้อยปลาซิวนี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ก้อยได้นี่ ก้อยไหม
อันนี้ไม่ใช่ว่า
ก้อย อันนี้สิหมกเลยนี่กำลังคัดหมกอยู่พี่น้องเลยเดี๋ยวจะไปหาอีก ผู้ใดอยากได้ก็มาเด้อ
เอา ตามไหม
มีมือเดียวมือสุดท้ายได้ไหมเนี่ย ไอ้ แกง อันนี้แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กพี่น้อง อยากกินคักด้วยแกงขี้เหล็กไหม หนึ่งพี่น้องไอ้แกงขี้เหล็กมาเปิดตรงหม้อลึงวะพี่น้อง สามสั้นวะพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กแซ่บๆ ของหมักเลยพี่น้องเอ้ย ไปเก็บมาแล้ววะ แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็ก สะแงงวะสะแงงวะสะงัง เบิ่งนี่อันนี้หมูอีไส้เขาว่าใส่แม่นบ่
ใส่อยู่บ่
ใส่หมู พี่น้องเอ้ยว่าเบิ่ง โอ้ยว่า แต่กินแท้วันนี้เนาะดูพี่น้องเอ้ย
เอามาแวะมามือนี่ประเดี๋ยวกิน
มาตั้งหลายอย่างได้กับเขามือเนี่ยคักขนาด สิก้อยแล้วลงมือก้อยแล้ว
เฮียอ่อนเขาไม่ได้กินโลดเลยดิ
เอา
แถว10 ปีแล้วมั้ง อยู่น้ำเราเนี่ย
เอาสำนี่แหละเฮ็ดของกินก่อนพี่น้องเอ้ย